ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข อยากปรึกษาใครสักคน ไม่อยากจะทนกับเรื่องร้าวร้าวไม่อยากจะเจอกับวันร้อนร้อน
สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านดูที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับพี่เบสกำลังทำระบบกันซึมด้วย MS นะครับ MS กันซึมนะครับจาก MagiX นะครับ MagiX กับ MS กันซึมนั้นเป็นวัสดุคุณภาพเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ตอนนี้กำลังทานะครับ รอบแรกนั้นเราทาสีขาวลงไปนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าตรงนี้ นกมันเยอะนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนจากสีขาวมาเป็นสีเทานะครับ สีเทาเข้มนะครับ ซึ่ง MS Polymer นั้นมี 3 สีคือขาวเทาแล้วก็เขียวนะครับ ทางนี้บรรจุ 5 กิโลนะครับ ในการทาลงไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวท่านติดตามดูนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้นี่แหละครับ MS กันซึมนะครับจาก MagiX นะครับ MagiX MS กันซึมนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพของ n o r i t e นะครับ รอบแรกนั้นครั้งแรกนั้นเราทาตามขอบก่อนนะครับ แล้วก็ทาเต็มพื้นที่ จากบนลงล่างแล้วรอบนี้ก็จะทาจากซ้ายไปขวาไล่กลับมานะครับ ช่างรู้คู่บ้านสวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านมาดูการใช้ MagiX MS กันซึมนะครับ ที่ใช้นี้เป็นสีเทานะครับ ที่เห็นนี่คือในส่วนของ พื้นระเบียงนะครับ พื้นระเบียงนั้นนะครับ ก่อนที่เราทาสีเทานั้นจริงๆ เราทาด้วยสีขาวนะครับ แล้วก็มีการติดเทปตามขอบนะครับ ตามขอบนั้นมีการติดตั้งเทปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดเทปไปตามขอบแล้วก็ทาสีขาว ทีนี้ปัญหาคือนกเยอะนะครับ นี่คือขี้นกนะครับ ทารอบแรกนะครับ ทาตามขอบไปเสร็จปุ๊บเราทารอบแรกปรากฏว่าทิ้งไว้รอแห้งนกมาขี้ใส่นะครับ ก็เลยทำให้สกปรกง่ายนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็น MagiX MS กันซึมนะครับ เป็นสีเทานะครับ เป็น MS MagiX MS กันซึมนั้นเป็นวัสดุคุณภาพเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ทาสีเทาก็จะทาขวางนะครับ เท่ากับที่นี่จะเป็นการทา3รอบ รอบที่1นั้นคือสีขาว แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเทาเนื่องจากเพื่อให้ เขาเรียกปกป้องหรือว่าทำให้ขี้นกนั้นดูไม่เขาเรียก ไม่ชัดขึ้นนะครับและนี่คือการทารอบที่2นะครับก็ทายกขอบขึ้นเท่ากับความหนาของความกว้างของลูกกลิ้งนะครับทาทับแล้วก็ทาสีเทาเป็นรอบที่2แล้วก็รอแห้งก็จะทาสีเทาทับเป็นรอบที่3ด้วยนี่เลยครับ MS กันซึม นะครับเป็นMS Waterproof นะครับเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพ เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับกับ Megi X MS กันซึมนะครับก็เป็นสินค้าของนอริตาเก้และ SCG นะครับผลิตออกมานะครับวันนี้ครับใครสนใจทำระบบกันซึมด้วย MS กันซึมนะครับก็หาซื้อได้ที่ร้านคลังเซรามิกร้านตัวแทนจำหน่าย SCG ทั่วประเทศหรือร้านวัสดุก่อสร้างรวมทั้งที่ร้านช่างรู้คู่บ้านนะครับก็จะมีวัสดุกันซึมของ Megi X นะครับ MS กันซึมนั่นเองจำหน่ายอยู่นะครับโทรมาสอบถามได้ที่ 025264073 091-789-3563 นะครับนี่เป็นการทารอบที่2แล้วนะครับกับ MS กันซึมนะครับ ตามขอบนั้นเราก็จะมีซีลด้วย M Megi X นะครับ Megi X PU1 ซีลนะครับซีลตามขอบแล้วก่อนติดเทปกาวนะครับนี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งคุณภาพจาก Megi X นะครับ Megi X MS กันซึมนะครับวัสดุคุณภาพเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองใครสนใจก็สอบถามได้ครับ 091-789-3563 Line @สัญชัย ID Line @sunchai ติดต่อสอบถามได้ที่ช่างรู้คู่บ้านโฟมสีเมืองนนท์เปิดบริการทุกวันนะครับมีจำหน่ายที่นี่ส่งได้ถึงทุกท่านทั่วประเทศไทยพร้อมคำแนะนำการทำงานอย่างถูกต้องกับช่างรู้คู่บ้านครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข อยากปรึกษาใครสักคน ไม่อยากจะทนกับเรื่องร้าวร้าวไม่อยากจะเจอกับวันร้อนร้อน จะรั่วจะซึมจะทรุดจะซ่อมจะต่อเติมอาจารย์สัญชัยจะช่วยไข กับคำถามที่คุณอยากรู้คำตอบ ช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกคำถามเรามีคำตอบ
นี่นะครับนี่ก็ทาจากข้างในนู่นมานะครับจากข้างในมานะครับข้างในมานะครับข้างใน
ทุกปัญหา
ข้อสรุปในการทำระบบกันซึมนะครับคือหนึ่งต้องล้างพื้นให้สะอาดนะครับพื้นต้องล้างให้สะอาดแล้วก็รอให้แห้งนะครับแล้วก็ทาตามขอบก่อนนะครับทาตามขอบขึ้นมาแล้วถึงจะทาเต็มพื้นที่เที่ยวแรกนั้นเราทาจากซ้ายไปขวานะครับเลือกใช้สีขาวนะครับแต่ปรากฏว่าเนื่องจากทาแล้วนะครับอันนี้เป็นที่อยู่ของนกเลยนะครับก็เลยทำให้เราต้องเปลี่ยนจากสีขาวมาเป็น สีเทาเพื่อเวลาที่มีขี้นกจะได้มองไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทารอบ2จากบนลงล่างนะครับแล้วก็รอแห้งสนิทนะครับก็โดยประมาณนะครับ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงก็สามารถทาทับได้นะครับก็จะทาทับรอบที่3ก็ทาจากซ้ายไปขวาถ้ากับบนดาดฟ้านี้เราทำระบบกันซึม ด้วย MS กันซึมนะครับ3รอบแต่ก่อนที่เราทำนั้นเราจะมีน้ำยารองพื้นครับเรารองพื้นก่อนเป็นรอบแรกแล้วถึงจะทารอบ1รอบ2รอบ3นะครับนี่คือส่วนหนึ่งของการใช้ MS กันซึมนะครับ MS polymer นะครับ MS กันซึมเป็นวัสดุกันซึมจาก Magic X นะครับเป็นวัสดุคุณภาพจาก Magic X MS กันซึมท่านที่สนใจก็สอบถามได้ที่ช่างรู้คู่บ้านนะครับบ้านโฟมสีเมืองนนท์ 0917893563 025264073 ครับ